สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีการเพาะ เมล็ดผักหวานป่านะคะ ซึ่งอันนี้เป็นบ้านสวนภูพัฒนานะคะ ซึ่งปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้วนะคะ ก็ได้ทำคลิปไปแล้ว แต่อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ ปีนี้ก็ได้สั่งมาอีก 500 เมล็ดนะคะ ก็เป็นโอกาสดีก็เลยจะ พามาดูวิธีในการทำนะคะ เพื่อทุกคนจะได้ทำตาม เพราะว่าวิธีนี้ทำแล้วได้ผลนะคะ หลังจากที่เราได้เมล็ดมาแล้วนะคะ ให้เราเอาเมล็ดนะคะ ไปแช่น้ำนะคะ เนี่ยแช่น้ำ เมล็ดแช่น้ำนะคะ ก็คือแนะนำให้แช่น้ำ2วันนะคะ แช่ไปเลย2คืนนะคะ พอหลังจากที่เราแช่น้ำ2คืนนะคะ เมล็ดบางเมล็ดนะคะ ก็จะมีรอยแตกนะคะ เนี่ยค่ะ บางเมล็ดก็จะมีรอยแตกประมาณนี้นะคะ แช่2คืนเสร็จแล้ว หลังจากที่เราแช่น้ำแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมดิน ดินที่เราใช้นะคะ ที่ได้ผลตอนนี้ก็คือเป็นดินทรายนะคะ ทรายล้วน นำทรายมาผสมน้ำนะคะ โดยประมาณมีความชื้นปั้น ความชื้นที่สังเกตได้ของดินทรายก็คือเราพอปั้นได้นะคะ แต่ไม่ต้องแน่น ยังมีความชื้นอยู่ หลังจากนั้นนำมาใส่กระบะนะคะ หรือว่าภาชนะที่เรามีเนาะ แล้วก็เอาอะไรก็ได้นะคะรอง นำทรายมาวางเรียงนะคะ อย่างน้อยทรายเนี่ยก็ต้องประมาณ ลึกนะคะประมาณ3นิ้วเนาะ 2-3 นิ้วนะคะ เพื่อที่จะรองรับรากที่เขาจะแทงเข้าไปนะคะ หลังจากที่เราเตรียมทรายเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็นำเมล็ดนะคะ มาวางเรียงเลย2ปีที่แล้วนะคะ2ปีที่แล้วเนี่ยเมล็ดนะคะ ก็จะสังเกตว่ามันจะมีรอยขั้วเนี่ยขั้วตรงนี้นะคะ มันจะมี2วิธีในการปลูก บางปีที่แล้วเนี่ย2ปีที่แล้วเนี่ยวิธีการปลูกเราใช้ขั้ววางบนนะคะ แล้วก็เอาตูดเนี่ย ส่วนของที่เป็นเรียบๆเนี่ยค่ะวางข้างล่างนะคะ เขาก็จะแทงรากมา แบบแนวตรงนะคะ แต่ปีนี้เราจะใช้วิธีการ วางเรียงนะคะเนี่ย ไม่เอาขั้วแล้วจะเป็นวางแนวนอนนะคะไปเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ข้อควรระวังนะคะก็ พยายาม อย่า วาง ซ้อนกันนะคะเพราะว่าราก ให้มีพื้นที่ช่องว่างในการแทงรากนะคะ ขั้วรากเขาจะแทงตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะเขาจะแทงมา เราทำ แบบนี้นะคะ ทรายเนี่ยเขาก็มีความชื้นอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องรดน้ำนะคะเราทำแบบนี้ไว้ โดยส่วนใหญ่ก็2 อาทิตย์นะคะที่เหมาะสม 7 ถึง 14 วันนะคะอันนี้ เราก็จะเรียงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะหลังจากที่เรียงเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะนำทรายนะคะกลบ ไม่ต้องใส่กลบหนานะคะ ค่ะหลังจากที่เราปลูกเรียบร้อยนะคะเราก็นำผ้านะคะ เนี่ยค่ะไปชุบน้ำนะคะพอหมาดๆจากนั้นก็นำผ้าวางลงเลยนะคะ เอาผ้ามาปิดนะคะ เพื่อ ป้องกันความชื้นเนาะ รักษาเขาเรียกรักษานะคะความชื้น นี่ ก็ประมาณ7 ถึง 14 วันนะคะถ้าหลังจาก14 วันจะไม่แนะนำนะคะเพราะว่าหลังจาก14 วันเนี่ยคือราก แก้วนะคะที่อยู่ข้างๆกิ่งเนี่ยข้างๆเขาจะแตกรากแก้วแล้วนะคะเดี๋ยวอาจจะกระทบกระเทือนแต่ถ้าปลูกเหมาะที่สุดก็คือ10 วันเนี่ยก็คือเราควรนำ ไปปลูกได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ผลเป็นยังไง อันนี้เรียบร้อย ปิดไว้นะคะ ก็ถ้าในช่วงที่เราก็ไปวางในที่ที่เย็นๆนะคะ เช่นห้องน้ำข้างๆตรงที่มันชื้นๆนะคะ ก็ไม่ต้องรดน้ำแต่เราไปดูว่าถ้าในกรณีที่อากาศร้อนมากนะคะ เราอาจจะฉีดพรมน้ำนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ วิธีการเพาะเมล็ดผักหวานป่านะคะ ที่ได้ผล 100% นะคะ ซึ่งเราทำมาแล้วปลูกจนที่สวนเนี่ยรุ่นแรก 2 ปีเกือบ 2 ปีแล้วค่ะ อีก 2 เดือนเนี่ยก็ได้ผลดีนะคะ ก็ใครที่อยากปลูกผักหวานป่า ไม่รู้วิธีการเพาะสามารถนำไปทำได้นะคะ วันนี้ก็บ้านสวนภูพัฒนะ สวัสดีค่ะ